ข่าวนี้นะคะมาถึงคิวคนจะลักยังไงเขาก็ลักค่ะแต่ว่าไม่ใช่ความรักนะคะลักขโมยที่สำคัญเป็นพระภิกษุด้วยเอ๊ะเขาบอกว่าแต่งกายคล้ายพระภิกษุแต่ว่าจะแต่งกายแบบนี้มาทำไมแล้วก็มาเปิดตู้
คล้าย
แล้วก็หยิบเบียร์ไปถามว่าจ่ายเงินไหมไม่จ่ายนะคะ
ฮะ
อ่ะเราไปดูภาพกันหน่อยนะคะว่าตอนนาทีที่เขาลักนี่เขาลักอะไรไปคะ เดินมาเลยค่ะเดินมาดุงดุงดุงมาถึงปุ๊บมาเปิดตู้ในร้านค้าเลยนะคะเปิดเสร็จปุ๊บก็หยิบกระป๋องไปกระป๋องถ้าดูจากมุมกล้องอีกมุมนึงก็จะเห็นเลยว่าเป็นกระป๋องเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีมือสอดเข้าไปข้างในนี่นี่นี่มือขวาสอดเข้าไป แล้วยังไง น่ะเนี่ยค่ะแต่งตัวคล้ายๆพระสงฆ์แล้วก็ขับรถมาเองด้วยนะเป็นรถเก๋งส่วนตัวนี่คุณผู้ชมทะเบียนมหาสารคามจอดมาแบบนี้แล้วเดินดุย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 เข้าไปปุ๊บแล้วก็ขโมยเครื่องดื่มกระป๋องไปได้รับแจ้งว่าที่เขาขโมยไปนั้นเป็นเบียร์ค่ะ ไม่ใช่แค่ร้านเดียวอันนี้คือเจ้าของร้านก็ยืนมองแบบงงๆเอ๊ะยังไม่ได้คิดว่าจะถวายน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแต่ทำไมเอาไปแบบนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ได้รับร้องเรียนมาอีกว่าไม่ใช่แค่คลิปนี้คลิปเดียวมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระแบบนี้แหละค่ะเข้ามาก่อเหตุขโมยเบียร์เหมือนกันร้านแห่งแรกเนี่ยคือโดนขโมยไปแล้วแต่ร้านนี้อยู่ไกลกว่ากันประมาณ2 กิโลแม่ค้ารายหนึ่งตั้งร้านอยู่ที่บ้านนาคำน้อยที่มุกดาหารก็นำคลิปเนี่ยเอามาบอกเอามาเล่าให้สื่อมวลชนฟังบอกว่าอยากร้องเรียนว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาขโมยเบียร์เหมือนกันแล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วยมาก่อเหตุ30 พฤษภาคมช่วงเวลาประมาณ 9:45 แล้วก็ไปก่อเหตุอีกร้านหนึ่งอยากจะวอนให้เจ้าหน้าที่จับสึกเลยได้ไหมเพราะทำให้ศาสนาเสื่อมเสียค่ะ
ขี่รถเก๋งมาค่ะคันสีขาว
อืม
ขี่รถเก๋งมาแล้วมาจอดหมองต้นบักม่วงนี่
ครับ
จอดแล้วก็เขามานี่เขาเเป็นพระเนาะ
ครับ
เขาก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิขโมยสิลักหยังอะนะ
อืม
จ้ะ ก็แล้วไปบัดทีนี้ไปเห็นไปลักร้านนั่นแหละน้องคนนั้นที่เขาหูจักกับร้านไอ้อยู่โพนทรายน่ะนะเพิ่นมาบอกให้ฟัง
ครับ
จ้ะก็เลยมาเปิดกล่องเบิ่งก็เลยเอา ลักว่ะ <laughs>
โอ้คือขับรถมาเองด้วย
อื้อฮือ
แล้วก็มาเอาของไปแบบไม่จ่ายเงินด้วยคือก็ ผิดหลายข้อเหมือนกันนะลักทรัพย์ด้วย
ครับก็ ผิดศีลหลายข้ออะ <chuckles> ถ้าเป็นพระจริงนะ
นะคะ ถ้าเป็น คุณดูปลอมตรงไหนก่อน เอา
ก็ใช้คำว่าคล้ายก่อนก็แล้วกันขนาดเจ้าคณะยังไม่รู้เลยว่าใช่พระในปกครองหรือเปล่าอะ
คล้ายก่อนเนอะ ก็จริงเพราะว่าเจ้าคณะตำบลโพนทรายเขตหนึ่งบอกว่าก็รู้เรื่องนี้แล้วเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นพระในพื้นที่หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นพระในพื้นที่ก็คงจะต้องดำเนินการนะคะ
ตอนนี้พระอาจารย์ครับจากที่ได้คุยกันในวงพระสงฆ์เราได้ข่าวเรื่องพวกนี้หรือยังครับ
ครับผมก็ได้ข่าวเล็กน้อยครับผม
อืม
เพิ่งได้ข่าวมาเมื่อวานเนาะเมื่อวานครับผม
ครับ ตอนนี้ได้พูดคุยกับอะไรคณะสงฆ์หรือยังครับ
ยังครับผมพอดีกำลังปรึกษากันครับตอนนี้
อ๋อ
เนาะ
เรื่องนี้นะคะทางด้านของตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารก็มีการแจ้งไปยังประชาชนนะว่าถ้าเกิดร้านไหนใครได้รับความเสียหายจากพฤติกรรมของชายแต่งกายคล้ายพระแบบนี้มาแจ้งความได้ที่สภ.เมืองมุกดาหารหรือว่าในพื้นที่ต่างๆได้เลยแล้วมีคนมาแจ้งความแล้ว1รายนะในเขตสภ.เมืองมุกดาหารนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าสรุปแล้วเป็นพระจริงๆหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเป็นพระก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายในแง่ของกฎหมายในการลักทรัพย์อะเนาะแต่ว่าในทางสงฆ์ก็ไม่รู้ว่าพระท่านจะลงโทษกันยังไงต่อไปนะคะ
อืม ครับ ฮะ